ครับมาร่วมงานใหญ่ครั้งนี้ ตื่นเต้น
เออ
ไม่ได้มาแบบนี้นาน
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้เราฝากเชิญชวนทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาที่
เชิญชวน
ได้ครับก็เชิญชวนนะครับใครที่สนใจอยากจะมา
นี่หน่อย
มองแล้วมองแล้ว
ห้างใหม่ๆใหญ่ๆอลังการนะครับมากับครอบครัวมากับเพื่อนก็คือลองมาที่ OneBangkok ได้เลยครับแล้วก็หลายๆคนที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ามีเพื่อนจาก
อ๋อ
อืม
ต่างชาติมาแนะนำครับมาที่นี่แน่
เออมาที่นี่เนาะ
มาที่นี่คุ้มแน่นอนครับก็จะเห็นความสวยงามของเมืองไทยแล้วก็ห้างสรรพ
เออ
อืม
สินค้าต่างๆครับ
อ่า
ไหนดิวเชิญชวนแฟนๆชาวต่างชาติมาหน่อย
เออภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ภาษาอะไรก็ได้แล้วแต่เราถนัด
โอ้ไม่
เกาหลี
เกาหลีไหมเกาหลีไหมสลางเฮ
Hi inter fan if you
ที่บินบ่อย สุด
อ่ะ
come here to Thailand I hope you will to meet visit this OneBangkok
อืม
department store thank you
นี
อ่ะแป่ล
นั่นแหละ น้องพูดไปดีแล้วโอเค
<laughs> โอเค
ได้นิดเดียวเอง
อะไร
อินเสิร์ตครับพี่ดิว
ครับ
ไอ้เธอเลยเหรอไม่ทำให้
เอาอะไรไหมมีอะไรประเด็นอะไรอ่ะ
เอาแค่เรื่องงานไม่มีดิวมีอะไรดิวมีอะไรบ้างอ่ะ
อ่ะอัปเดตงานหน่อยลองดูอัปเดตงานช่วงนี้มีงานอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
เออใช่ดิวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมี
ลูก
Sport Day แล้วนะ GMMTV อ่ะยังไง
ใช่
อ๋อ STARLYMPICS ใช่ไหม
เออ
ใช่ STARLYMPICS
ใช่
ใช
อ่ะ
รอบนี้เราจะ
่
ยังไง
ช่วงนี้เหรอ
ส่วนรวมอะไรบ้าง
เอ้ยแต่ว่าปีที่แล้วผมยิงไปถึง2ลูกเลยนะ
เออ
เออเหรอหมายถึงเตะฟุตบอล
จริงๆใช่เตะเข้าประตูไป2ลูกอะไร
เออ รอบนี้เราจะ
ไม่เมื่อ
สามลูกสี่ลูกไหม
คราวที่แล้วเขาเป็นไอ้นี่เป็นนักตัวแบดอยู่
เออ
ใช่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 
อ๋อ เล่นกีฬาเก่งเนาะ
เออก็เก่งแค่สนามเล็กๆอะครับ
เอ
อ๋อ
อ
วิ่งไม่เยอะขาเรายาวกว่า
เวลาว่าเวลาว่างเราไปหาซ้อมฟุตบอลอะไรอย่างนี้บ่อย
เออไม่ได้ซ้อมครับแต่ว่าฟุตบอลนั่นเนี่ยคือผมอะเตะมาตั้งแต่เด็กแหละแต่ช่วงนี้ก็คือไปอินกีฬาตีแบด
อ่า
อ๋อทำไมอ่ะทำไมไปถึงไป
เออ
บูมองกล้องไอ้
เล่นแบด
ก็เรา
ไม่ใช่ดิ ดิวมองกล้องลูกอย่ามองหน้านักข่าวเยอะ
อ๋อครับ เราอะไรนะ
แล้วเขาสวยไง
โอลิมปิกมาไงวิวกุลวุฒิครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยพูดจริงเหรอ
ไม่เห็นหน้ากล้อง
ไปไหนมาไปดู
พูด
อย่างเงี้ย
โอลิมปิกมา
จริงเหรอ
ไม่ได้ดูทางทีวีครับ
เออไม่ใช่หมายถึงว่า
อ๋อแล้วเราอิน
พูดจริงว่าการที่ดูเขาแล้วเราทำให้เราอินขนาดนั้นเลยเหรอ
มี inspire ในการอยาก
อ้าวจริงๆจริงๆ
จริงเหรอ
เออเออ
ครับแล้วผมก็ชวนเพื่อนไปตีแบดอะไรเป็น10คนเลยมี
เรามีใครเป็น
อืม
inspire ไหมแบบที่ชอบพิเศษอะไรเงี้ยนักกีฬา
พี่วิวกุลวุฒิครับ
เออเออ
อ๋อ พูดไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ฟัง
ไม่ยินไง
เออไม่ฟัง
ไม่ได้ฟัง
ก็
เบาไง
เราอ่ะเราไม่ฟัง
เห็นเขาแล้วก็เลยไปตีแบด
เออ
อ่าโอเค
ไม่แล้วคือเหตุผลก็คือว่า ก่อนหน้านี้เรามีความแบบเล่นแบบเป็นอยู่
ความอยากเออ
คือเคยมีตอนเด็กๆแล้วก็เล่นกับเพื่อนกลุ่มนี้แหละที่โตมาด้วย
เออ
อืม
กันแล้วคือแบบก็คือพอเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเรากลับมาเล่นแบดดีอะไรเงี้ยเผื่อเราจะเก่งขึ้นเพราะเราโตขึ้น
เออ เออ เออฮะ
ก็เก่งเท่าเดิมนะครับ
<laughs> ไม่ได้มีพัฒนาการ
แต่ว่า แต่พอเรามาอินแบดเขาไม่แข่งแบดแล้วนะรู้ยังสตาร์ลิมปิกอะ
ไม่ได้มี ใครไม่แข่งครับ
ปีนี้อ่ะ
ปีนี้
สตาร์ลิมปิกของเธออะ เมื่อปีที่แล้วเขามีแบดแต่พอเธอ
เออ
เออ
ใช่
มาอินแบดเขาไม่
ไม่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเก่งยังเก่งไม่ทัน
เออ
อ๋อ
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนไปก็โดนไอ้
อ๋อ กลัวแพ้
มาร์คพาคินตบอีกผมก็แพ้อีก
โอ้โห
เออแล้วมาพา
เอออันนั้นเขานักกีฬา
ไม่ได้
คินอย่างเงี้ย
เฮ้ยมาพาคินนะ
อาชีพ
เออ
อันนั้นเขาเป็นนักเยาวชนทีมชาติไปละ
เออ
ใช่ไงครับถ้าสมมุติว่าเจอแบบเออเท่าๆกันอะตีแต่ถ้าอย่างนั้นก็คือก็อย่าเลยดีกว่าไปเตะบอล
เออเออ
อ่าเราอยากเจอใครล่ะถ้าเราอยากเจอใครล่ะถ้าต้องตีอ่ะ
ไม่ใช่นักกีฬาแบดอะ
เออ
ใครก็ได้
ใครก็ได้ที่เพราะว่าถ้าแพ้แล้วจะไม่คูล
ได้หมด แน่นดิ
<laughs>
โหคลิปเต็มเลยล้มเริ่มอะไรเต็ม
เออ
TikTok ไปหมดเลย
เดี๋ยวคนแชร์
digital footprint
เออ
อ่ะแล้ว เดี๋ยวขอ
อ่ะพี่หนุ่มมีประเด็น
ไม่ใช่ผลไปก่อน
เอาแล้วเอาทำไมอ่ะ
เอาแล้วแผนปี <laughs> แล้วแผนปีหน้าของเราอ่ะ
เออ
ว่าเดี๋ยวเขาจะเปิด
ก็
เดี๋ยวเขาจะเปิดผัง line up มาแล้วปีหน้าน่ะยังไง
อ๋อใช่ GMMTV 2025 ครับ
อืม
ใช่
ก็ครั้งนี้เป็นงานแถลงข่าวที่ รวมทั้งปีจะไม่มีการแบ่ง part 1 part 2อะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออ
อยากให้ติดตามว่าเด็กๆในบริษัท GMMTV เนี่ยลงโปรเจกต์ไหน character ไหนอะไรเงี้ย
เอาแค่เราก่อนเอาแค่เราก่อน
เอาแค่ผมเหรอ
เออ แล้วเราอ่ะมีเรื่องอะไร
เออแค่เราก่อน
เอาล
ปีหน้า
งก็อยากให้ติดตามครับ
เออ
แต่ว่ายังไงช่วงนี้ก็ถ่ายเรื่อง
เอา
Leap Day วันแก้ตายอยู่ครับ
อ่า อืม
อ่า
ก็ถ่ายกับปอนถ่ายกับพี่กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ติดตามเรื่องนี้ก็เป็นดราม่าเยอะๆไม่รู้จะทำออกมาได้ดีเปล่ากังวลอยู่เหมือนกันครับ
แล้ว
อย่าง line up ปีหน้าเรามีกี่เรื่อง
เอาบอกให้
เอาไม่บอกเลย
เอาละเอาละ
ห้าปะ
เอาละเอาละ
ฮะ
ห้าเรื่อง
เออ
เออ
เห็นว่ามีแบบ
ไม่มีทางถึง5หรอกเกินไปครับเด็กตั้ง
เออ
เฮ้ยเรารู้ได้ไง
เยอะ อะไรนะครับ
เออ
เฮ้ยอาจจะแบบเปิดมาเพราะว่าทั้งปีไง
อืม
เออ
รู้สิผมไปถ่าย pilot มาแล้ว
อ๋อไม่ถ่ายมัน
เราก็ต้องรู้ว่าเราก็ต้องมีการคุยว่า
เออ
ว่าเรามี
เราเล่นเรื่องอะไร
แล้วแนวไหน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 
จบ แล้วอันนี้บอกได้เหรอ
อะไรนะครับ
แนวไหนแนวไหน pilot ที่ไปถ่ายมาแล้วอ่ะ
ซีรีส์ครับ
เอ้
เอ
เออ
ย action
า แอคชั่นดราม่า
บู๊ดราม่า comedy
อ่า
โอ้ยผมว่าทุกเรื่องก็จะมีผสมผสมกันแหละ
อ่า
หรือว่าวายเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่เราพูดขนาดนี้พี่ถามเขา
อะไรนะครับ
เล่นกับใครอ่ะเล่นกับใครอ่ะ
เล่นกับใครครับ
เออ
ก็นักแสดงใน GMM เนี่ยแหละ
เออแต่ไม่มีลุ้น
อ้าวนางเอกสวยไหมนางเอกสวยไหม
อะไรนะครับ
นางเอกสวยไหม
ไหนสวยไหม
อันนี้สวยจัง อะไรเป็นอะไร ได้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวรอดูดีกว่าจริงๆรอดู
อ่า กลัวโดนปรับแน่พี่ว่าดิวกลัวโดนปรับ
โอเค
ใช่รอดู
โอเคขอบคุณ
โอเค
โอเค
ครับ
ขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะครับ
พี่ดิว insert ครับลูก
ยัง
อินเสิร์ตครับ ครับ